วันนี้จะมาพูดถึงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ในการปฏิบัติธรรม ว่าอย่างไหนเรียกว่าการปฏิบัติธรรมอย่างไหนไม่ได้เรียกว่าการปฏิบัติธรรม คือมนุษย์เนี่ยเป็นเพศบริสุทธิ์อยู่แล้วสามารถที่จะได้รับฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและนำไปประพฤติปฏิบัติ นะเพื่อพ้นทุกข์เพื่อนิพพานเพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกท่านเนี่ยมีลมหายใจเข้าออกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะศาสนาไหน จะพิการหรือไม่พิการจะเป็นกระเทยหรือจะเป็น พวก ผู้ที่มีความสมบูรณ์คนรวยคนจนแล้วก็มีลมหายใจเข้าออกอยู่แล้ว ยกเว้นแต่ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่าการมีลมหายใจเข้าออกอยู่แล้วเนี่ยในทั่วทุกตัวคนเนี่ย มันยังไม่เรียกการปฏิบัติธรรมหรอก นะ ถ้าจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมก็คือถ้ารักษากายมนุษย์อยู่ได้เพราะต้องมีลมหายใจเนี่ยถ้า คนที่หายใจไม่ออก หรือหายใจจมูกมันตีบมันตันเนี่ยหมอก็ช่วยใช้ออกซิเจนเนี่ยเป็นการผ่อนคลายช่วยนะเรื่องของทางโลก ทางการแพทย์ภายนอก ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา การที่ทุกคนเนี่ยต้องคู่อวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออกอยู่แล้วอย่างเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังก้าวไปข้างหลังเหลียวซ้ายแลขวาอะไรเงี้ย นะหรือขยับไม้คูมือเข้านะคูแขนเข้าแขนออก อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำอยู่แล้วล่ะแต่ยังไม่ได้เรียกว่าการปฏิบัติธรรม นะและทุกคนย่อมมีความรู้สึกอยู่แล้ว ความรู้สึกมีอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เรียกว่าการปฏิบัติธรรม การนี้การจะปฏิบัติธรรมเนี่ยเอาตามแนวสัมมัญญาบัพพะ ท่านบอกว่ามีสัมมัญญะในการคูอวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออกก็คือแขนเข้าแขนออก ยกมือขึ้นระยะระยะ แล้วก็วางลงไประยะระยะแล้วก็คูขึ้นระยะระยะอยู่อย่างนั้นน่ะ อย่าปล่อยวางที่หัวเข่า คือให้มันเห็น ความทุกข์ นะเห็นความตึงอยู่ตลอดเวลาเลยคือมันเหมือนกับสีไม้ขีดไฟอะ สีวางๆไม่ค่อยได้ผลต้องสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็หรือเดินจงกรมเนี่ยไม่ใช่เดินตรงนั้นทีตรงนี้ทีมัน คือเขาก็เดินด้วยเพื่อที่จะได้ฝึกสติ การปฏิบัติธรรมก็คือเราต้องมีสติคือการลึกได้ นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันท่านในสัมมัญญาบัพพะก็ต้องมีสัมมัญญะในการคูเอวเข้าเหยียดอวัยวะออก เหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะนี่ต้องมีสัมมัญญะหมดในทุกอิริยาบถ ก้าวไปข้างหน้าก้าวมาข้างหลังยกขึ้นมีความรู้สึกใต้ฝ่าเท้าวูบหนึ่งเหลียวเสียวเสียวเหลียวเสือกไปเสียวเสียวห้านิ้วเท้า หรือมีลมปะทะเท้าวางลงเท้ากระทบพื้นอะไรก็มีความรู้สึก ให้มีสัมมัญญะกับมีสติเอาสติไปดูสัมมัญญะนี่ในการเคลื่อนไหว นี่เป็นสัมมัญญะบัพพะ นะการฝึกตัวนี้แล้วมันก็จะเข้าทำให้เข้าถึงจิต นะเพราะว่าเรามีสติสติอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น ถ้าความรู้สึกมันหยาบจิตก็หยาบพอเราจับความรู้สึกเอาสติดูความรู้สึกให้มากๆมากๆในอิริยาบถใดบทหนึ่งอย่างเช่นการงอนิ้วเนี่ยยังไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรมใครก็ทำได้ แต่ถ้าเรางอไปนานๆจะมีความรู้สึกอิดอาดอิดอาดอิดอาดตรงข้อนิ้วที่ว่ามันคล้ายๆว่าขยับไปขยับมามันเสียดสีกันนะ ตัวนั้นน่ะ ถ้าเราเอาสติเข้ามองให้ดีๆมันเป็นความรู้สึก ให้เอาสติดูตัวอิดอาดอิดอาดอิดอาดเนี่ยนิ้วก็ขยับไปขยับมาเนี่ยไปเรื่อยๆหรือจะดูที่นิ้ว ลงนิ้วขึ้นนิ้วลงนิ้วขึ้นเดี๋ยวเอาสติดูแล้วให้มีความรู้สึกด้วยเนี่ยควบกันไปก็ได้ อย่างนี้เรียกว่าการเป็นการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าไม่มีสติ ก็ยังไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรม คือไม่มีการระลึกรู้ไม่มีการระลึกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระลึกรู้ระลึกได้อยู่ที่ความรู้สึกที่ นิ้วขยับไปขยับมาเป็นการคูอวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออกคูอวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออกอย่างเงี้ย เป็นการปฏิบัติธรรมขอให้ นักปฏิบัติเข้าใจตัวนี้เพราะฉะนั้นที่ให้ดูใจเต้นทุกคนมีใจเต้นทั้งนั้นยังไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรม มีความรู้สึกบางทีมันเต้นแรงๆแต่เมื่อเราเอาสติเข้าไปดูเราไปอบรม จนกระทั่งได้ระดับอารมณ์สม่ำเสมอจนกระทั่งละเอียด นะเข้าไปเห็นใจเต้นจริงๆ อันนี้จิตเริ่มเข้าละ แล้วดูไปมากๆจะแน่นหน้าอกเนี่ยเป็นส่วนของทุกขเวทนาสุขเวทนา นะหรือเย็นๆร้อนๆหรือกัดหนองอะไรก็ช่างแล้วก็เครียดศีรษะโปร่งออกมาเนี่ย นะเห็นรูปนามเกิดดับนี่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรม นะทั้งสมถะ ในส่วนของจิตและทั้งส่วนวิปัสสนาเห็นรูปนามเกิดดับ